แจ้ง
ตาตั้งแต่ไรมา
เอาไหม
ถ้าตัวผัวนาก็ผิดความใจ ผัวแม่ก็ผิดความใจ จะมาอีทำเป็นดังดังเดียว ติดเดียวก็พันดาวลา
ใส่ชุดงามแท้เฮ้ยนี่ พี่บ่ดีนะเมื่อยพี่ไป มาไว้ มาไว้
น้องมาถึงแจ็คอยู่ เอาสบายดีกัน
สบายดีป้าลุงได้หรอ สบายดี จะมายังค่ำแท้นี่ ฮะ
เลยว่านะอยู่เซเว่นทำได้คลิปเบอร์อะ
สบายดีน้องพิง เมื่อละบ่
เมื่อแล้วค่ะ
เมื่อแล้วค่ะ
เบิ่งก้นเปียกแล้วลูก เบิ่งหาผ้าเช็ดก่อน ลงมา
เมื่อแล้วค่ะ
มาก่อนลูก
รถงามแท้พิงนี่ ให้สบายได้บ่ บ่ได้ เป็นหยังคือบ่ได้
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุงก็ลูก บ่เลิกเลิก สบายไปเบิ่งแม่อ้วนปิดมะเขือก่อนเด้อ จักหารอดอยู่ในผู้ อาทิชชู่ได้พิง สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ อ้าว ผมข่อยก็เขะเลยนี่ สบายดีป้าลุง เบิดสุขุสุคนเด้อ นี่พาเจนนี่น้อยเลาะก่อนป้าลุงเอ้ย บ่ยอมหลับยอมนอน ทุจ้าป้าลุงเนาะ บ๊ายบายทุจ้า อุ้ย ผมข่อยคือเป็นแนวนี้ คิดบุดบ่ ผมเหีย เฮ็ดสีผมใหม่เพื่อนพี่น้องเนาะ เป็นสีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอ่อน เปลี่ยนสีทรงผมมันก่อน อย่า บ่ยอมนอนเลยมื้อนี้ จุ่มแล้ว จุ่มสินอนแล้วบาดนี้ หน้าตาลำคำเครียดแท้นี่ แต่เป็นค่อยค่ำลงแลงแหละพี่น้องเนาะ ค่ำมืดแล้ว แม่อ้วนก็ตะเวนตะเวียงบ่ได้ปิดนะ มาปิดเอาตอนแลงตอนค่ำๆ
มันเท่าแดดค่ะ
แดดในสายฝนตก โอ้ ปลามะเขือ ยัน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  มีแจ็คหนึ่งนี่ เบิ่ง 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 สิหมุนกล้องให้ปลาดุกเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งก็เล่นเต้นเฉพาะเด้อ เอาไว้เห็นเห็นแม่นนะ เริ่มแล้วนี่ ฝนยามฝนนี่ น้ำมะเขือเอามาชุกเมื่อให้ในตู้ปลูกแน่ค่ะ
บ่ เราบ่มักปลูก
เรามากินอย่างเดียวติ มีอยู่บ่หมากมัน
สบายดีเด้อป้าลุง
กำลังเป็นใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนตกมาแล้วเป็นดอกเป็นหมากใหม่เลย มะเขือถึงมะเขือไทยเลยนี่ แบบมะเขือบ้านน้องเมฆเลย จ้าก็ยัง <laughs> มันซองเบิ่งมันว่าใบมันงามแต่มันอยู่พืช บักพริกได้คือบ่เก็บเอา โอ้ตาทองห้องเฮ้ย โมเมนเสียงหยังเด้อ โกกละ
ห้องบ่
ทองห้อง มะเขือพอดีกินนะเพื่อนพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหลอกลายเลยนี่นะหมักน้อยๆชั้นปกติบ่มือนี่แหละ ซ้ำ กำลังพอดี เป็นลาย
น่า
มันเป็นไว้เนาะใหญ่ไว้ ปิดคู่มือได้เพื่อนพี่น้องเอ้ย วานในเช้านี้ก็ปิด กินกับมกหน่อไม้ คือว่านนี่กับมกหน่อไม้
เฮ็ดพิษมากิน
เจนี่ก็บ่ยอมรับยอมนอนเลยป้าลุงเคยจักเพิ่นเป็นไปซังจะว่ามีอ้วนกับมาเงินลักเอากาแฟให้ลูกกินไปจักอันนี้ บ่เจน บ่นอนเลยไหม
โอ้ หาแน่
ปลาผิกเมื่อแล้วอันนะอันนี้นี่ก็นอคาและอันน่ะนอยยังมีอ้วน ที่เจ้าสามมือปูนะ
ทำไม
ที่นี่ เบิ่งรู้จะว่ามีเห็ดเพาะไปจักอันนี้ เห็ดเพาะ อันนี้มาไฟใหม่ เห็นนะพระโหระพานี่ก็มีนี่มันเกิดเลยนี่ พระโหระพา ขี้หมิ่นขี้หมิ่นเอาไว้ข่อยนอนนึงเด้อข่อยสิปลูก เบิ่งดูกล้วยอ้าวแต่ทองห้องโกโก้แค่นี้ ดอกกระเจียวมันเป็นหวานแน่อ้วน มันบ่แม่นบ่อันว่า อันนี้นะ คานี่อันนี้ขี้หมิ่นนี่ นะดอกกระเจียวไผก็มาซับเอา กล้วยประตูจะได้ก็ได้วักเลยนี่เดือน9เดือน10นี่ ได้กินแล้วเธอหนึ่งไปพี่น้องไอ้น้องประตูมาปลูกมันแตกหนอแตกแนงไปเบิดเลย สิพาไปรุงเลาะสวน แคมหัวกันเด้อนี่ เจนนี่กับบอบอบัว แต่มันชุกบ่เห็นแน่นี่ไม่อ้วน อยู่น้ำพืชนี่ หมายเดียวนะ จีเฮิมเลย เป็นหลอกต่อเลยแล้วนี่เพื่อนพี่น้องเลย ฝนตกแล้วก็ เย็นชุ่มชื่น
อันใบลายลีเนาะนี่
เอามันนั่นแต่กี่ใบบริได้เนาะ เอาวัด สิชุกเลยจ้ะ
ว้าวไปช่างอันนี้ ก้นมันจนมันเสียบลง
แต่จมเสียงดอกบาลุงเลย
ฮะ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้น้ำมันเหรอวะ มาขายพี่เด้อ แต่ยุงคุบครบลูกนะ อนามัยตี มาไปรับน้องบิวตี้ที่โรงเรียนค่ะพี่น้องมันนี้เนาะ ก็พาเจนนี่ไปน้ำมันนี่ ฮะ จักแล้วเดี๋ยวมันกินยาลดหุ่นไปจัก มันน้อยลงเลย นั่นแมนอยู่ มันเป็นเรื่อยหมักปลายมาเลย เฮ้ย หมักปลายหมัก เฮ้ย ห้องปลาลุงบอกปลาลุง สบายดีปลาลุง สบายดีดิสบายดีปลาลุง ไปตามกดเลย
มาแล้ว
เนี่ยมืดมืดเลยปลาลุงเลย ก็ไอ้ขำลงแรงแล้ว ไปตลาดก็จักชื่อยังให้พี่น้องเอ้ยมีแต่เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่เฮากินเรื่อยเลย เปลี่ยน แกงหน่อไม้มันนี่กะหมกหน่อไม้ จักไม่ตู้ต้มนะ ของข่อยเด้อหมากไงนะ นี่ติดกันนี่
เอาไม่ใส่ตู้เย็นไว้นี่นะ ได้แล้ว
ใช่ไหม
ใส่อีก
เอ้า
ย่างตู้แล้วต้มย่าง
ต้มมันจักต้มย่อจักอันน่ะต้มยังปอดบ่แม่น
ปอด
อันข่อยชื่อมากินนี่
ม่าม
ท่านได้สุกหรอเบิ่งแล้วก็ต้มจ้ะ
แล้วมักหมักเลยหน่อยหน่อยตู้แล้วมักหมักหมอน้อยๆ
ก็ว่าอยู่
รสมะเขือนะ
ไปนี่เดี๋ยวไว้กิน
ใส่ตู้เย็นนะ บอกว่าข่อยย่านมันเน่า จะได้นะ
ประตูไปเอานั้นมาใส่
เอา
แล้วก็เอาอยู่ไปจักละ
แล้วก็เอาอะไรที่ว่าไอ้มันก็
บ่จงไปก็มีไปกินไปจ้ะ จงไปก็มีไปกินจัก
อย่างนะ
จงไว้ก็มีไปกินจักไปตู้ประตู
บอกว่า
แล้วก็กินนะ
ให้เงินได้
อันแล้วจะว่าจะจงไว้ แต่ว่าเงินเอาก็จงไว้ก็ไม่ไปกิน
เออกระจงไว้แน่
เนี่ยแกงนี่เราก็
เอา
อันนี้กับข้าว ประตูเก็บมากินนี่ เป็นหยังจะคือบ่นอนลูก ฮะ หันหน้ามาหาป้าลุงนี่ หันหน้า นี่อื้อบิวน้อยกินแม่มนะ เฮ้ย อาจารย์ อุ้ย <laughs> ไปหาอื้อบิวป้า หาอื้อบิวเนาะ สบายดีป้าลุงนี่ลูก สบายดี สบายดีก่อน ใช่โอวิก้า โอ้ โอวิก้าตัวได้บิว สีหยังบิว ใช่ สีเขียวบ่คือสีฟ้า แม่นบ่ เอาโนบิกะ ดีมอจัก เอามันคือสีแบบนั้น คือสีอมติน
เป็นแบบนั้นเลย
เออ มาใหม่บ่
เดินเร็วไปเร็วเร็วเร็ว ไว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 
จ๊ะปุ้ย
ได้ไปได้ไกลได้ยินนี่มันมีว่าตัวนี้ตัวเดียวนี่
แซ่บบ่บิว แซ่บบ่ แต่คือบ่ดูดกล้องแล้วลูก
คุณมันเนี่ย
ลงบ่ลูกนี่เปื่อยบ่ คนขี้ดื้อ
ป้า จะเคยถอดของดินนอกบ่
ดินผู้เดียวเพิ่นนะ ใส่ถุงตีนน้องอีกได้ เฮ้ย โอ้ คนขี้ดื้อนี่ เอาคนขี้ดื้อนี่ ไปดีเบื่อไป ไปดีเบื่อไป ป้า ให้น้องดีดน้ำได้บ่นี่ เฮ้ บ่ได้เก็บถุงยางไว้เด้อเด้อ มาน้องเก็บเข้าป่าเด้อ มาบ่วงลูกละ บ่วงนั่นมาลูก ใส่ถุงตีนน้องกว่าแล้วมาลูก บ่วงละมือเจ้าน่ะ
ถุงตีน ถุงตีนมัน
เยะ ไปแปรงแข้วบ่ลูก มาให้แม่เลยบ่วงน่ะ อีได้สบายดีปะลุงนะบ่กินนี่ สบายดีก่อนเนาะ เอ้อ น้องตบมือให้ เฮ้ย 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 มืดแล้วป้าลุงไอ้ค่ำนะ 6 โมง อาจจะเป่าก็ได้เลย ไม่หมูดิน ดิน เอ้ย เป่าหูน้องไอ้ลูก น้องเห็น หูหนวกแล้วค่ะ เยะ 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 แม่นปากกาน้องลูก แม่นมิกน้ำน้องนะ เฮ้ย มาลูก แม่มาแล้วหัน เฮ้ย มาหน่อยมา เฮ้ย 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 มา มา เอาไปเล่นเพื่อนพี่ ให้น้องดีดน้ำในลูก
เอ็นเจนอาอาเออาจ้าอา
จะเจาะยังอันนี้จะจางเครื่องดินกะมาดูบ่วงนั้นดอกคูณบ่นี่บ่แม่นได้คูณ
เจนอาอาเจอา
นี่เน่าที่น้ำขี้ตมเด้
อาเจนอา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 
ฝนก็ตกแท้ตกว่าให้พี่น้องเอ้ยโอ้ยตึกแล้วเนาะ
โอ้
เอาไปไว้เพื่อนครัวผมแม่นอยู่ครัวมันอยู่ เก็บแต่ถุงยางจ้าลูกเก็บถุงยางเขาดีดอยู่ไหนปะ
บ่อยากดื่มนะ
ยุ่งสิครบนะ
อันผีที่มาหลอกบ่
หืม
ผีที่มาหลอกบ่
ผีแบบไหนผีนะ
กองก้อยบ่
ผีกองก้อยเลยผีกองก้อย เฮ็ดแบบไรผี อู้ฉันบ่ ยังนะเจนเอ้ย ยังฮัลโหลได้ยังนะ มาเด้อ ฮ้อนตกแล้วก็ฮ้อนบัดนี้
เฮ็ดยัง
หมดแล้วเหรอยังบ่ ปลาขาวเลยเอาเงินน้ำตู้เก็บมาปิ้ง เก็บทำไมไม่อ้วนจงมาให้โย จงไหม จกตักเอาเบิดได้อย่ามาจงไว้ไม่ใช่กิน เค็มแกะอย่างนั้นนัวแก่บ่เนาะ นี่เป็นพุยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกระสอบพุย
คนใช้นอแก่มันของน้ำใช้เปิดไฟ
<laughs> เป็นพุยกากระต่ายพุยกางว่าคนไทยแล้วก็แคบเดือง
แม่ ใครบ่ให้เปื้อนนี่ เจ้าบ่ให้มันเปื้อน
ถ้ามันเปื้อนบ่ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อในลาว1,200ซื้อสดเท่าไหร่เอาเงิน ซื้อสด1,100ลาว1,200ดืนแค่พันไอ้ดืนให้ร้อยเดียว
แต่ว่าสีเหลืองมันสีเหลือง
ตาตั้งแต่
สีเหลืองบ่
มาตะลูตัวนะทุกปิดเครื่องใจ หัวแม่งก็เปียกความใจจะมาอีทำเป็นดังดังเดียว อีเดียบก็เพิ่นนาวนา อีชาก็ปิดความใจ เดินชาก็ปิดความใจถ้าผาอีทำเกนดังดังเดียว
โอ้เพลงยังลูกนี่เก่งแท้
ชาดาว
เพลงสัตว์ลาเอาลองใหม่ดูตั้งใจลองใหม่หนึ่งสองสามเจ๋งแจ้ง
ตาตั้งแต่ไรมา
เอาไหม
ตาตัวทั่วหน้าก็ปิดความใจ หัวแม่ก็ปิดความใจจะมาอีทำเป็นดังดังเดียว อีเดียวก็พันดาวนา อูชาก็บิดความใจ กูบาก็บิดความใจ จะมาอีทำเป็นดังดังเดียว
เก่งหลาย ชมเชยให้เอื้อยหน่อยลูก
เก่ง
เก่ง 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 เก่งอีหลี
เดียวแผ่นดาวนะ อูชาก็ปิดความใจ ยำเพลงก็ปิดความใจ จะมาอีทำกินลังลังเดียว อูชาก็ปิดความใจ อูชาก็ปิดความใจ ยำเพลงไม่คิด
เอาร้องเพลงอะ โฮงเฮียนศรีประเสริฐดู
ทำกินดัง
โฮงเฮียนไชยประเสริฐบ่ คือศรีประเสริฐ
ไชยประเสริฐ
ไผอะ ไผอะ แม่ยูริ
เด้
เฮ้ย เฮ้ยมานะ เฮ้ย จะปี เฮ้ย ยูริ ใส่ชุดงามแท้เฮ้ยนี่ พี้มาหลิ้นนำเอื้อยพี้ไว มาไว มาไว
น้องมาถึงแจ็คอยู่ เอาสบายดีก่อน
สบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดี จะมายังค่ำแท้นี่ ฮะ โอ้ย นี่น้องต้อนฮับเอื้อยนะ แล่นกระแตกกระแตกกระแตกไปหาเอื้อยแล้วนี่ ห้องน้องมาหลิ้นนำลูก
โอ้ แม่ลูก แม่มาหนุนแจ็ค มา มา มา
อ้าว นี่ แล่นสิรอดอันนี้ มาหลิ้นเอื้อยไปลูก ใช้ยาเด้ ใช้ยา ใช้ยานะ ใช้ยาเด้ ปู่เด้ ให้ปู่นะ อู้ เพิ่นให้ เออ เพิ่นเช็ดไพ่ลูก
ให้บ่มาหลิ้นนำบ่ บ่เห็นแต่เหิงเลยสิว่าไอ้เนาะ ให้มาหลิ้นนำจักอันนี้บ่
ถอดเกิบกูลูก นั่งย่างนะ
แม่เคยอยู่ ไข่บ่ได้ไปนอกด้วยบ่ ไข่แห้งบ่ บ่ได้ไป
มัน
ตนโตเพิ่นนะ
มันนี่บ่ เออ
ตื่นเช้ามาแล้ว ตื่นเช้ามาแล้ว
บ่อยู่ อยู่ดีเอ้ย พ่อจะเป็นไข้บ่
นี่นะ
บ่
บ่ เพิ่นว่า
บ่
เออ ปอ เออ ปอ
พ่อเป็นไก่นี่ลูก
ใช่พอลี่เลย พอลี่ชักจุบบ่
บ่จุบที่สิลูก เลือดไปก็บ่ไป ดินเลือดบ่ลูก ดินเลือดไป เด้อ เช็ดปูจะได้
ให้ปูนะ
ให้ถอดเลยนะ
ปูอาบน้ำได้บ่
ปูอาบน้ำ ตู้อยู่ในครัว
ว้าย
ตู้ใช้ ตู้ใช้
เฮ้ย
ย่าเหี่ยวลูก ย่าอยู่ไส
อ้าว นี่ผัว
ย่าอยู่ไส เอื้อยเว้าย่า เอื้อยหัวเลยอยู่ดิ ย่าลูกล่ะ น้องอยู่ดีฮ้องย่า
ย่าเจ้าอยู่ไส ย่าเจ้าอยู่เฮือนครัว ผู้ใดไปอยู่นำย่าเจ้าไป
เพิ่นแน่ เพิ่นแน่เอื้อย อันน่ะ หยอกเอื้อยนะ อ้า จ้า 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 เลย อย่า อย่าเฮ็ดเอื้อย ว้าย ขี้ดื้อแล้วเจ้าน่ะ
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
อย่า เอ้ย เอื้อยเสียเพิ่น เอ้า เอ้า เอ้า
เฮ็ดน้องเด้อ
เอ้า
แพงน้องลูก แพงน้อง เฮ็ดน้องลูก
ยูริกินข้าวกับหยัง
ผัดกะเพรากิน ผัดกะเพรากิน
เยะ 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 มาเลย มาเลย เป็นหยังเฮ็ดกินมาสั่งกูลูกกูกลัวเฮือนครัว ต้มอันนั้นบ่ ต้มม่ามบ่
กะเพราเพิ่นกิน
เพิ่นแมงไหม้
<laughs>
เฮ้ย
มึงวันนี้
บ่ยอมนอนเลยมึงนี่ กะเต บ่ายโมง
เริ่มแล้ว อยู่ดีกี่ชามนี้แล้วบ่นอนน่ะ บ่นอนเว้นจักดีเลย แต่ที่มึงยังบ่นอน
เห็นไหมเพิ่นญาติเอื้อนะ เพิ่นเนี่ย เพิ่นเนี่ย ป้า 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 ป้าน้องเฮ็ดบ่ลูกบ่ น้องเฮ็ดดื้อแท้นี่ เออ น้อง โอ้ ตาย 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 ตาย
ป้า ป้า
เจ๊น่ะเฮ็ดอยู่ดิ
เฮ็ดอยู่ดีว่ะ
บอกน้องแน่ เจ้าอย่าดื้อเหรอ
อยู่ไง อยู่น้องเบิ่งไงอยู่
บิวชวนน้องยูริไปโรงเรียนด้วยบิว ถามน้องด้วยค่ะ
น้องไปแม่ก็เหงาแล้ว
ตอนเช้าพาไปนำพ่อตู้ ตอนแลงมากับพ่อตู้
เนาะ แม่ว่างเด้
อ่ะ เริ่มมา เริ่มมา เริ่ม
เอะ เอะ
เพลงอันนั้นว่าเพลงไหนแม่ยังห้องนะบิว เอียะ ยังบิวนี่ อย่า แล้วต้องขึ้นเด้ แมงครบหั่นน่ะเนาะ อยู่ดีเนาะ แมงเอ้ย เอา เอา เพิ่นสิตก เอา ถ้าเบิ่งอยู่ดี ถ้าเบิ่งเอ้ยตก ตบเลย ใช้ปูเลย เอ้า ห้องปูเลย ปูเอ้ย นั่งดี มา พาน้องลงละ น้องสิขึ้นนำน่ะ หา น้องสิไปนำเจ้า ลงมาลูกหล่ะ ลงมา ค่อย
เป็นหวัดเลย
บัดบ่ ลงมาลูกหล่ะ หมอน้องขึ้นได้ น้องสิตกตุ้ยแล้วค่ะ บ่ขึ้นลูก
อยู่เฮือนอาบน้ำ อยู่เฮือนชื่อยังเป็นหวัด
ขี้คุมเนี่ยแกน่ะ คืนนี้นอนไห้เบิดคืนแบบฮากแตก ฮากแตก ไอแล้วฮากแตก แตกเต็มเบิดผ้า นั่น
ใหญ่กับเด็กน้อย บ่น้อยผู้ใหญ่
โอ้ย เอาลองลง
ไอ้อยากเอื้อย
ค่อยวางลูก เออ นั่งริมกันลูก ให้มาน่ะ ไปนำปู่ แม่นว่าปู่อันนี้
เคยว่าคำแท้เลย
เฮ้
มาคำแท้
เฮ้เฮ้เลย เอ๊ะ แต่เอื้อยกับไงยี่ดิ
มาคำแท้ มาคำแท้
โอ้ ตายแล้ว โคโลแล้ว
หักแล้ว มันหักคุยอยู่เลย
ตายโลแล้วเห็นป่ะ
หักคุยอยู่แล้ว
อันนี้ขึ้นทางนี้น้องตัวนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ใช่พอดี ใช่พอดีนะ เนาะ พอดีทางไหน
พออยู่เฮือนสิ
เออ
มาแต่หน้านี่คือเห็นบ่ออกไปใส่
ไข้
ไข้ อ้าว ไข้ไปหาหมอบัดนี้
บ่ไป
โอ้ เช้า
ว่าแล้วบ่ไป
ไปต้นแล้ว
กินก่อน นักตัวนักตัว
ถืกฝนเลยเนาะ เย้